เกิดมาแล้วต้องเก่ง เกิดมาแล้วต้องอยู่เหนือ ใคร ยิ่งใหญ่เหนือคน อยากมองฟ้ากว้างใหญ่ อยากจะคว้าเมฆที่แสนไกล ชีวิตต้องอยู่เบื้องบน ร้ายดียังไงต้องปีนต้องเหยียบไป ถึงใครจะเจ็บจะตายไม่สนแข่งกันเหมือนคนโง่แข่งกันเหมือนคนบ้าเพื่อจุดหมาย จุดที่เหนือที่สุดจุดที่สูงที่สุดนั้นอยู่ไหน โลกอันแสนกว้างใหญ่แต่ดูเหมือนมันยังไม่ พอใช้อยู่ร่วมกันแผ่นดินนี้กว้างใหญ่แต่สุดท้ายเรายังต้องการจุดหมายเดียวกันทุกคน ร้ายดียังไงต้องปีนต้องเหยียบไป ถึงใครจะเจ็บจะตายไม่สนแข่งกันเหมือนคนโง่แข่งกันเหมือนคนบ้าเพื่อจุดหมาย จุดที่เหนือที่สุดจุดที่สูงที่สุดนั้นอยู่ไหน ร้ายดียังไงต้องปีนต้องเหยียบไป ถึงใครจะเจ็บจะตายไม่สน แข่งกันเหมือนคนโง่แข่งกันเหมือนคนบ้าเพื่อจุดหมาย จุดที่เหนือที่สุดจุดที่สูงที่สุดนั้นอยู่ไหน แข่งกันเหมือนคนโง่แข่งกันเหมือนคนบ้าเหยียบมันไป จุดที่สูงที่สุดแต่เหนือดาวที่สุดนั้นอยู่ไหน
วันนี้ ราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี ของเราเปิดบ้านต้อนรับ ที โอ ที เอส ซี ซึ่งเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เราหวังอยากได้ สาม แต้ม นะคะ แล้วในครึ่งแรกเราก็ทำได้ โดยฟาบิโอ โลเปส ซึ่งเป็นนักเตะใหม่ของทีมเรา ก็ มาช่วงแรกๆเขายังไม่ฟิตพอเนื่องจากว่าในต่างประเทศเขาหยุดเกมไปนาน ตอนนี้เขาเริ่มพละกำลังเริ่มมาเกือบร้อยแล้ว วันนี้เขามีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกก็ ไม่สร้างความผิดหวังให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีและแฟนคลับ โดยได้ทำให้เราได้หนึ่งลูกใน ช่วงครึ่งแรก ต้อง ขอขอบคุณโลเปสอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้วันนี้เรามีชัยชนะ ตลอด เก้าสิบ นาทีที่ มีเกมการต่อสู้ก็ได้สู้กันอย่างสนุก เรามีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าทำไม่ได้ ทีโอทีก็มีโอกาสหลายครั้งทำไม่ได้ ท้ายจบที่ หนึ่งศูนย์ ซึ่งราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เราเป็นฝ่ายชนะ ตรงนี้ก็ทำให้ลำดับเรา คาดว่าน่าจะต้องดีขึ้นนะคะ จากเมื่อวันเสาร์จบเราอยู่ที่แปด แต่ว่าวันนี้ยังทุกคู่ยังแข่งไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าน่าจะดีขึ้น ตรงนี้จะเป็นกำลังใจ ให้กับทั้งแฟนคลับแล้วก็ ทีมงานพร้อมทั้งนักเตะทุกคน ว่าความมุ่งมั่นความทุ่มเทที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมานี้ เริ่มดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างมาก ก็ขอฝากด้วยนะคะว่าในวันพุธที่ ยี่สิบ นี่ก็คือสัปดาห์หน้าวันพุธที่ ยี่สิบ เราราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เราจะไปเยือนเพื่อนตำรวจ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากๆนะคะ ซึ่งวันที่เขามาเยือนเราเราแพ้เขาอยู่นะคะ เราก็อยากไปชนะ ต้องการกำลังใจจากแฟนคลับนะคะ หลังจากที่เราไปเยือนตำรวจแล้ววันเสาร์ที่ สาม สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เราจะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี เปิดบ้านต้อนรับสงขลายูไนเต็ด หลังจากที่เกมที่ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เราเปิดบ้านต้อนรับสงขลาแล้วเนี่ยนะคะ เกมจะหยุดประมาณ หก สัปดาห์ หก สัปดาห์ เราจะเปิด ยังไม่เปิดนะ เราเปิด เอ่อ ฤดู เปิดเกมวันที่ แปด ตุลาเนี่ย แต่ว่าเราไปเยือนสิงห์ท่าเรือนะคะ เราไปเยือนก่อน เราไปเยือนสิงห์ท่าเรือแล้วก็จะกลับบ้านมารับบางกอกกลาสนะคะ ก็ฝาก พี่น้องแฟนคลับทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ด้วยนะคะ เราก็จะพักกันประมาณ เอ่อ ถึง หก สัปดาห์ เราจะปล่อยเด็กกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวสักสองสัปดาห์ แล้วเราจะกลับมาซ้อมกัน วันนี้มีแฟนคลับ เป็นจำนวนมาก มีความสุขมาก แล้วก็มีแฟนคลับได้นำพวงมาลัยมาให้บุญยิ่ง ซึ่งหลาย หลายคนหลายท่านหลายทั้งเด็ก เด็กและผู้ใหญ่ในสนาม เอ่อ ได้ ให้เกียรติเรียกบุญยิ่งว่าคุณแม่ แล้ววันนี้ก็นึกถึงวันแม่ที่นำพวงมาลัยให้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อบุญยิ่งนิติกาญจนา ที่มีโอกาสได้มาทำฟุตบอล ทำแล้วเราก็มีความสุขกับเกมฟุตบอลในทุกๆแมตช์ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับบุญยิ่ง แล้วก็สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะคะ พวกเราทุกคนขอสัญญานะคะ เราจะสร้างสรรค์เกมแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำกีฬาฟุตบอล กีฬาคำว่าฟุตบอลนี้ให้ ทุกๆท่านแฟนคลับและ ทุกๆคนที่รักสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี มีความสุขเป็นอย่าง ยิ่งตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ก็ดีใจนะครับที่ที่เอ่อเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับ ก็ก็อยากให้ต่อเนื่องไปถึงเกมหน้านะครับ แล้วก็เกมต่อไปด้วยอีกสามเกมอีกสองเกมที่เหลือนะครับตำรวจด้วยแล้วก็เอ่อกลับมาหัวชนในบ้านนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เกมช่วงแรกฝืดไปนิดนึงนะครับ แต่พอได้ลูกแล้วก็ก็ดีขึ้นนะครับ แต่วันนี้เตะอย่างนะครับใช้โอกาสเปลืองนะครับ ได้ลูกไม่ได้ลูกสองลูกสามก็เลยทำให้เกมมันฝืดไปนิดนึง ก็โดยส่วนตัวถือว่าก็โอเคพอใจนะครับผลงานเพราะว่าฟาบิโอเขาเขาพักไปนานนะกลับมาได้ก็ ก็ต้องเนี่ยเพิ่มเพิ่มเลเวลในการเล่นให้เขาไปนะครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบนาทีหกสิบไปนะครับก็คาดว่าคงจะดีขึ้นนะครับ
แข่งกันเหมือนคนโง่แข่งกันเหมือนคนบ้าเพื่อจุดหมาย จุดที่เหนือที่สุดจุดที่สูงที่สุดนั่นคือ